ดี่ยวสี่กันสนุกสนุก อีกหนึ่งคนครับ เน้นจี้ใหม่ เน้นจี้ใหม่ แปดศูนย์หนึ่งสอง บี เจ็ด นะครับ ห้องนี้นะ แปดศูนย์หนึ่งสอง บี เจ็ด อีกหนึ่งท่านเท่านั้นครับ อีกหนึ่งท่าน ยังไม่ทำเลย ไม่รู้จะเล่นกับตัวไหนดี โอ้โห ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวใจเย็นๆก่อนก็ได้ เดี๋ยวดูพวกเรารีวิวก่อน มาเลยครับ อีกหนึ่งท่าน <laughs> ขออีกหนึ่งท่าน <laughs> อีกหนึ่งท่านเท่านั้น แปดศูนย์หนึ่งสอง บี เจ็ด ใครทำอีเวนต์นี้แล้วมาเลยครับ ขอเน้นเป็นจี้ใหม่นะครับ มาเลยครับ มาเลย มีไหมครับ มีไหมครับ อ่า มาแล้ว โอเค เดี๋ยวผมเพิ่มเพื่อนก่อน คนนี้อีกหนึ่ง โอเค เพิ่มทั้งสามท่านแล้วนะ โอเค พร้อมแล้วกดได้เลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว โอเค เริ่มกันเลย เราเล่นด่านนี้แหละ เพราะว่ามันเนื้อที่เยอะไงที่ผมเล่นด่านนี้นะ เนื้อที่มันค่อนข้างเยอะนะครับ หลบได้อะไรเงี้ย ไปแอบได้ผมชอบ แล้วก็ไปวิกได้ อ่า โอ้โห
มาดูกันว่าใคร
เอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะ โอ้ มีเล่นที่ถูกปลูก อื้อหือ แล้วก็ อีโว เคที่นะครับ แล้วก็หนูเอื้อย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูไล่ดูเซตทีละคนก่อนนะ
ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย มาเล่น LINE เกมเศรษฐี
อืม โห ตัดการ์ดนางฟ้าสี่สิบ เอ้า เราได้คนแรกเฉย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> นึกว่าได้คนที่สี่ ผม ผมกะจะออกคนที่สี่นะเนี่ย โอ้ ไงเป็นคนแรกเฉยเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวรอดูพวกเรารีวิวก่อนก็ได้นะครับ คนที่ยังไม่ได้ทำอีเวนต์นะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เดี๋ยวรอดูก่อน เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจนะครับ เห็นไหม ตัวหลากหลายมากเลยอ่ะ
สิบสอง
ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาร่วมเดี่ยวสี่กัน แล้วก็ผู้ชมด้วยนะครับ ที่มาร่วมรับชมกัน เอ่อ มานี่ก่อนแล้วกัน
โอ้เย่
โอ้โห เซตของแต่ละคนเอาเรื่องนะเนี่ย เอาเรื่องเลยครับ เซตแต่ละคน
ตายแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
โบ๊ะเข้าไปก่อน โอเค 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 อย่าเพิ่งคิวผมนะ <laughs> อย่าเพิ่งคิวผมนะ
แสดง
ผม ผมยังไม่พร้อม <laughs> ที่จะโดนคิว
แลนด์มาร์ค
โอเค
เสี่ยงดวง
อ่า ชาโลติด ชาโลติด โอเค
ฟังก์ชัน พิเศษแสดงผล
มาตรงนี้ก่อนแล้วกัน <laughs> ขอแอบตรงนี้ก่อน <laughs> ไม่ไปสามหลังด้วยนะ ไม่เอาสามหลังก่อน
สี่ ช่องพิเศษแสดงผล
<coughs> ใจเย็นๆนะทุกคนนะ ใจเย็นๆนะ
โอ้เย่
ใจเย็นๆนะครับ โอ้โห <laughs> มาอยู่ใกล้นี่ใจคอไม่ดีเลย <laughs> เอาแล้วเราโดนแล้ว เราโดนแล้ว เราโดนแล้วทุกคน โดนไปหนึ่งดอกแล้วนะครับ โอ้ ใจเย็นนะครับ
สี่
ใจเย็นๆนะ เราโดนแล้ว โอ้โห ดอกที่สอง โอ้โห เน้นๆเลย เอาแล้ว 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 พี่ขอโดนไหม โอ้ ไม่โดน โอเค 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 โอ้ ลุ้นเยี่ยวเหนียวมากเลย
สี่
มาเลยครับป้ามินเนี่ยนที่ถูกปลุกครับ
พิเศษแสดง
มาแล้วครับ
อ๋อ
ยังไงเอ่ย ยังไงเอ่ย โอ้โห มาตรงกลางเลย โอ้โห อย่างเด็ดอะ โอ้ โดนขังคุกด้วยนะ ดูดิ โอ้ เอาเรื่องนะกับป้ามินเนี่ยนก็ เอาเรื่องนะครับ เอาเรื่อง ผมโดน เอ่อ skill สาบเต่าด้วยนะ ตอนนี้ของป้า โหดอยู่นะ เฮ้ย เล่นกับป้ามินเนี่ยนก็โหดนะ มีทั้งดูด มีทั้งขังกงอะไรอย่างเงี้ย แต่มันจะขัดตรงขังกงอ่ะนิดนึงนะครับ เพราะเวลาขังกงใช่ไหม เราก็ไม่สามารถดูดเข้ามาได้ เนี่ย แต่ว่าถ้าไม่ขังกงอ่ะ คือดูดมาได้แน่นอนครับ เนี่ย แล้วเราก็ติดคุกเลยนะ เห็นไหมครับ เนี่ย พอโดนดูดมาปุ๊บ ติดคุกปั๊บเลยครับ กำเนิดมินเนี่ยนสาย <laughs> สายดูด <laughs> เออ เล่นกับมินเนี่ยนก็โหดนะเนี่ย เออ ดูดิทุกคน โหดนะ ทำเป็นเล่นไป โหดโหด เนี่ย แล้วก็ดูดเขาอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มาตบเมือง เนี่ย เอามาเล่นได้นะ เป็น combo สายล้มได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่หลุมอีกต่อไปแล้วนะครับ อ่า ดูดิ โดนแล้วครับ หนูเอ้ยเราก็โดนแล้วนะ <laughs> ไม่ใช่แค่ผมแค่โดนคนเดียวอะ ผมก็ขังคุกอีกทีนะครับ เนี่ย มาเป็น combo แบบดูดขังคุก ดูดขังคุกได้นะ ถ้า ถ้ายังไม่จบ turn อ่ะ ป้าสามารถคิวได้รัวๆนะครับ อ่า เอ้ย ก็ดีนะเนี่ย ไอเดียดีมากเลยอ่ะ เดี๋ยวสิคนดูเนี่ย ผมได้เห็นแบบไอเดียหลายๆคนอะไรเงี้ย แนวทางการจัดจี้อ่ะ
ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
ดูดิทุกคน เพราะผมก็ไม่ได้มีตัวหลากหลายด้วยไง ก็เลยแบบ เออ มีคนเสนอมาเมื่อกี้ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณคุณก๊อตนะครับ เมื่อกี้คุณก๊อตเสนอมาไงว่าแบบ เอ้ย เดี๋ยวสิกับคนดูสิอะไรเงี้ย เอาจี้ใหม่ เน้นจี้ใหม่อะไรเงี้ย
ตาฉันแล้ว
เออ ผมก็ได้เห็นหลายมุมมองเลยนะเนี่ย ดีมาก ดีมากเลยอะ ขอเบิ้ลสองได้ไหม <laughs> โอ้ เบิ้ลสองก็ไม่ติด โอ้ ตายแล้ว เบิ้ลสองไม่ติดอีก เอาแล้ว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราอยู่ข้างบน สวย
สอง
โอ้ ว่าจะแบบแอบเงียบๆสักหน่อย แอบวิกเงียบๆอะไรเงี้ย โอ้ ลืมดูดักเลยอ่ะ ใครนะเมื่อกี้ใครพกดักมาแล้ว โอ้ skill มันทับกับ Evo เค ที ไหมครับ Evo เค ที เหรอ โลกมืดน่ะเหรอครับ ไม่นะ เมื่อกี้ผมก็ไม่ได้เห็นว่ามันทับนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราลองดูจับจ้องตาไปดู Evo เค ที ดูนะครับ
โอ้ yeah
ว่าแบบ Evo เค ที จะทับไหม แต่ผมมองว่ามันไม่ทับนะ น่าจะไม่ทับนะครับ มันมีเลือดไหลเหมือนกัน อ๋อ มันมีเลือดไหลเหมือนกัน น่าจะทับเฉพาะ skill เลือดไหลใช่ไหม แต่ว่าถ้าเอามาดูด มันก็ยังโอเคอยู่นะ เอามาดูดเสร็จ สมมุตินะ สมมุตินะครับ
สิบ
เราเชิญเขาไม่ติด เราสามารถดูดล้างโล่ได้อีกทีนึงอะไรเงี้ย มันก็เอามา adapt ได้นะครับ โอเคแหละ
ฉันแล้ว
ผมมองว่าโอเคแหละนะ เออ สิบสองได้ไหมเนี่ย กลัวทอยไม่แม่นมากเลยครับ โอเค สิบสองได้ สิบสองได้ทุกคน โอเค โอเค โอเค
ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
มาตรงนี้ก่อน อ่า ผมขอตรงนี้แล้วกันนะครับ <laughs> กำลังเลือกที่อยู่ <laughs> หาองศาดีๆอยู่ โอเค ออกไหม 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 อะไรออกบ้าง เรายังไม่รู้เลยอะไรออกเนี่ย เยอะเกิน อ่า สลายโล่เขาได้ไวนะครับ เห็นไหมเมื่อกี้ เขามีโล่สองขั้นนะครับ อ่า
โอ้ yeah
สลายโล่ได้ไวเลยนะครับ อ่า เรามาตรงนี้อีกรอบนึง มาย้ำ มาย้ำ กลับมาย้ำอีกทีนะครับ มาย้ำคำว่ารักกับเธออีกที โอ้โห อ่า สลายโล่ไปอีกหนึ่ง อ่า ขัง ขังไหม ขังสิ <laughs> ดูดติดก็ต้องขังสิ สามนะลูก เออ สาม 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 สามหน่อยสามหน่อย
ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
อืม
ชโย
เออ จบเลยแล้วกันนะครับ ถ้างั้น ขออนุญาตจบเลยแล้วกันนะครับทุกคน <laughs> โอ้
ฮ่าฮ่าฮ่าฉัน
สนุกมากเลยอ่ะ ผมแบบแอบลักไก่ <laughs> แอบลักไก่วิกแล้วกัน <laughs> โอ้ มันมาก มันมากเมื่อกี้ ได้รีวิวแบบเต็มๆแบบหลายแนวทางอะไรอย่างเงี้ยครับ พอได้เป็นแนวทางให้คนดูได้ดูกันด้วย ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่แบบเมื่อกี้มา มาร่วมแจมกัน โอ้ มันมัน โกงกว่าจบวิก <laughs> โอ้ มันเห็น มันเห็นโอกาสอะเมื่อกี้อะ มือมันลั่น มือมันลั่น <laughs> มันเห็นโอกาส <laughs> โอกาสมันมาแล้วอ่ะ ไม่งั้นนี่ก็ตุยแน่ๆ ถ้าแบบ ถ้าแบบยังยื้ออยู่อ่ะ ผมเรียบร้อยแน่นอนครับ เพราะแบบผมจะหมดเทิร์นในการปลุกพอดีเมื่อกี้ ผมก็เลยขอจบวิกก่อนแล้วกัน <laughs> โอ้โห แต่ว่าสรุปเลยนะครับ สรุปเลย คือแบบ จี้เนี่ย ถ้าใครแบบยังไม่มี เอ่อ จี้ไว้แบบคิวเขาอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับที่ดี โอเคเลยแหละ สามารถ adapt กับหลายตัวได้เลยครับ จี้ใหม่ดีป่ะ ผมมองว่าดีนะ ใครมีสายล้มอยู่แล้วอะไรเงี้ย ยิ่งเอามาเป็นจี้เสริมไว้คิวเขาอะ แต่ว่าถ้าใครแบบมีจี้ที่คิวเยอะๆอยู่แล้ว หรือตัวละครสามารถคิวเขาได้อยู่แล้วอะ ผมก็มองว่าไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ อ่า มันดีครับ แต่ถ้าใครมีแบบทางเลือกที่ดีกว่า ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ ผมมองว่าประมาณนี้นะ